คนเขียนแม่งโกรธอะไรขนาดนั้นวะ
อืม
อุ้ยทำไมเขียนแบบนั้นน่ะ
อื มเศร้า ช็อกเลย
นี่ ห่วง workspace
เหมือนนี่
<laughs> โฆษณา
เหมือนขูดไอ้เนี่ยไอติมแผ่นอะไอติม
<laughs> ไอติมเย็น
ไอติมเย็นอะ
เธอจะทำอะไรอ่ะ
เธอทำอะไรอะ
เอ้ย ฉันเป็นจิตรกรตัวน้อย เขียนแก้ให้ไง อุ้ยน่ารักอะ
น่ารัก
ขอบคุณนะ
เขียนว่าอะไรอะ
นี
อ่า
่ น่ารักจะตายไป
นี่ อุ้ย
ทำอะไรอ่ะ
คือเอาจริงๆอะ
แอบเข้ามาทำอะไรนะ
โรงเรียนตอนกลางคืนอะน่ากลัวมากเลยนะแต่ว่าวันนั้นรู้สึกสนุกมากเลยอะ
สนุกมากอุ้ย
เชี่ย
อุ้ย
กลัวอะไร
น่ากลัวไหมล่ะ
รางวัล Glitter Girl ปีนี้ได้แก่พริน
เอ้ย ดีใจเลยได้เป็นดาราแล้ว
สมใจ สมหวัง
อื
เดี๋ยว
มอันนี้สนุกอะ
เออตอนนี้สนุก
รางวัล Glitter Girl อีกคนได้แก่
มากตอนเล่นอะ
เอ้ย
เย้
<laughs> เอ้ยน่ารักอะ
น่ารักอ่ะ
อันนี้น่ารักมากไอ้หมวกเนี่ย
อืม ไม่
ไม่แล้วเราหยิบมาแบบไม่แล้วมันเข้ากับชุดมากเลยอะ
เราหยิบมั่วใช่ อ๋อใช่สีคือสีน้ำตาลสีชมพู
คือ ใช่แล้วเราหยิบมั่วๆกันแบบ
ใช่
คืออะไรอ่ะ
ลองดู ถือ
น่ารักอะ
คืออะไรอ่ะ
โอ้ย
ลองดู
นี่คืออะไรอ่ะ
มันจะระเบิดไหมเนี่ยอืม
เผาโรงเรียน
เธอจะเผาโรงเรียนเหรอ
ว่าแล้วพูดอย่างนี้จริงๆด้วย
แล้วหน้าผมคือแบบ
ลืมไปแล้ว
เอ้ยน่ารัก
เฮ้ย
เคยเล่นปะเนี่ย
มันวาดได้ด้วยอ่ะ
ไม่เคยเล่นเลย หมายถึงในเรื่องนะ
อ๋อ
เป็นไงหนุกปะ
ไม่เคยเล่นเลยไหนจิ้มหน้าสิ
เออไม่เคยจริงว่ะ
สนุกมาก
น่ารักอ่
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ะ
ตอนเด็กแกไม่เคยเล่นเหรอ
เออแกดูสนุกนะ โอ้ยสงสารอ่ะ
ถามจริง
อืม
เล
<coughs> ตอนเด็กนะ ฉันก็เรียนไวโอลิน เรียนเปียโน
เนี่ยเห็นไหมเขา
ตีกอล์ฟ
เอ้ย
ไปแคสงาน
จริงจัง
ตอนเด็กนะเราเล่นหมากเก็บ
เขาแบบ
แต่ก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลยอะ
เรากระโดดเชือก
เลเขาต้องเรียนเรียนเรียน
ชีวิตแก เสียดายวัยเด็กน่าดูอะ
เสียดายวัยเด็กนะลูก
อืม
แต่วันนี้ก็เหมือนย้อนวัยดีนะ ต้องขอบคุณเธอนะ
โอ๊ย
เหมือนถ้าแบบ
ขัดใจพินว่ะแบบจะซึ้งเลยเชีย
เหมือนถ้า ถ้ามีเปอร์เซ็นต์ความรู้สึกขึ้นอยู่อะก็คือเป็นฉากที่แบบเปอร์เซ็นต์ความรู้สึกขึ้นตืดเลย
ตุ่ม
อ้าว
ตอนแรกเมื่อกี้แรก
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ
ไม่เข็ด
อ่ะ
ยังจะมาวิ่งอยู่
ก็คือขโมยมาเลย
เฮ้ยแต่อันนี้อันนี้สนุก
จริงสนุกมากจริงนะ
ซีนี้สนุก แล้วก็แบบคือถ้าอยู่คนเดียวคือกลัวมากเลยอะเพราะว่าแบบเรามองไปมันมืดมากเลยอะ
แล้วชอบ backing track มากเอาไปทำเป็นแบบเป็นเสียงไอเนี่ยเอากลับมาที่เดิมเหรอ
จริง น่ารักอะ ใช่
โอ้ยน่ากลัว
เออ
เราน่าจะไปแล้วมั้ง
นี่กลัวจริงอืม
น่าจะไปแล้วมั้ง
เอายิ้มทำไมอ่ะ
เอ้ย อี พี สี่
เพลงดีมาก
เฮ้ยแต่มีแต่คนบอกจริงๆตั้งแต่อี
เพลงดีมากชอบมาก
พี หนึ่ง อีพี สองว่าแบบชอบเพลงมาก
ชอบมากชอบเหมือนกัน
จริง เฮ้ย ไม่ได้เป็นอะไรกันจะมามองกันอย่างนี้ได้ไงอะ
ก็เธอมองฉันก่อนฉันก็สงสัยว่าเธอมองฉันทำไมไง
เฮ้ยไม่ไม่จับทำไม
อ้าว
เฮ้ยคุณลวนลามผมนะเนี่ย ฟ้องได้เลย
ไปแล้วค่ะ ซีนนี้เป็นซีนที่น่ารักมากๆ แล้วเราสองคนก็สนุกมากๆตอนถ่าย
Enjoy มาก
ใช่ มันเหมือนแบบ เหมือนได้เล่นของเล่นได้ได้แบบตอนที่เข้าไปในห้องเก็บของอ่ะ
ใช่
แล้วเล่นแต่งตัวสนุกมาก พี่บีมพุ่มกับเขาบอกว่าแบบตามสบายเลย เราอยากแบบหยิบจับอะไร อยากแบบว่าเอา prop อันไหนมาถือมาโยกมาเล่นได้หมดเลย แล้วแบบเราสนุกมากๆอ่ะ เหมือนแบบได้แต่งตัวได้กลับไปเล่นของวัยเด็ก
หงชอบ location โรงเรียนเป็น location ที่หงแบบชอบมาก
สนุกมาก
มากติดอันดับเลยเพราะว่าหงชอบแบบมันมันรู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปโรงเรียนอะไรเงี้ยแบบคิดถึงมัธยมคิดถึงประถมอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม ย้อนวัย
ใช่แล้วเราก็แบบได้วิ่งเล่นเราแบบนึกถึงตอนนั้นเลย
ใช่ ก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่ทำให้ทั้งคู่เข้าใจกันและกันมากขึ้น เป็นเหมือนแบบจุดเริ่มต้นของการเข้าใจกันเลยในซีนนี้ แล้วมันน่ารักมากๆอ่ะ อยากให้ทุกคนไปดูเต็มๆใน อี พี สี่ กันนะคะว่า แล้วพอถ้าเราเข้าใจกันและกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มันจะเป็นยังไง
มันจะมีความน่ารักความฟินขึ้นมากขนาดไหน ความสัมพันธ์จะพัฒนามากขนาดไหน ต้องไปดูเต็มๆใน อี พี สี่
ค่ะดูได้แล้วนะคะที่ไปดูได้เลยที่
ไปลุ้นไปด้วยกัน
WeTV ค่ะทุกวันพฤหัสสองทุ่มตรงค่ะ
Only me and only you ฉันจะอยู่กับเธอทั้งวันทั้งคืน